เปลี่ยนเบรดโครงเบรดดำนะครับว่ารุ่นใหม่ตัวนี้ครับ6575เนี่ยนะครับการแกะถอดชุดดำมาเป็นแบบไหนนะครับก็เป็นที่ง่ายๆครับเดี๋ยวพี่ออยมาแนะนำดู
นี่ครับเปิดฝาหน้าออกมานะครับ ทำการนี่ครับล็อกหนึ่งตัวนะครับ
มีน็อตหนึ่งตัว
ตัวนี้ตัวล็อกพัดลมนะครับด้านหน้า เจอนี่นะครับอันนี้คือปี transfer นะครับปี transfer เราหมุนไปทางขวานะครับนี่บีบไปทางขวา
มีทำ เห็นแล้วครับ
แล้วก็เลื่อน ตัวนี้ออกมานะครับ
เลื่อนออกมาเลย
โอเค ก็วางไว้นะครับตัวนี้ primary นะครับให้เรากดขาวๆนี่ลงนะครับเนี่ย
เห็นแล้วครับลองเลย
ขาวลงปุ๊บนี่ออกมา
โอเคครับ
เลื่อนออกมานะครับ จะมีน็อต3ตัวนะครับชุดดำ1ตัวนะครับ2ตัว3ตัว นะครับขัดน็อตออกเลย
ครับ
รุ่นนี้ดีอย่างนะครับไม่ต้อง เอาชุดหมึกออกนะครับ
ถอดได้เลย
ใช่รุ่นเก่าๆต้องเอาชุดหมึกออกก่อนมันนั้นถอดไม่ออกนะครับชุดดำ
คือเรื่องการเปลี่ยนเบลดดำเนี่ยยังไงก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับเมื่อถึงรอบในการใช้งานนะครับ
ใช่
อาการในการเปลี่ยนเบลดดำส่วนมากจะเป็นอะไรครับ
เป็นเส้นเป็นปื้น
เป็นเส้นนะครับ ใช้งานแล้วเป็นเส้นต้องเปลี่ยน
อะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยๆดึงชุดดำมานะครับ
มีสายไฟอะไรไหม
ไม่มีสายไฟเลยครับ
ไม่มีอะไรเลย
ใช่
น็อต3ตัวดึงออกมาเลย
ค่อยๆดึงออกมานะครับแล้วก็ตัวจับตัวนี้
ที่สำคัญเราต้องใช้ตัวจับตัวยกนะครับ
ตัวยก ค่อยๆยกขึ้นนิดนึงครับ โอ้โหลองดำนะครับ เบดดำคือตรงนี้นะครับตำแหน่งนี้1
เบลดดำ
2 3 4นะครับ
โอเคเปลี่ยนเลยครับ
ดึงแจ็คสายไฟออกนะครับตัวนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
นี่แจ็คสายไฟนะครับก็ค่อยดึงนะครับตัวนี้ ดึงทางฝั่งนี้นะครับอันนี้มันจะหลวมง่ายกว่า
โอเค
นะครับ ยกออกได้เลยนะครับ อันนี้คือเบสดำนะครับเบสดำ
ตัวนี้ที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ
นะครับตัวนี้ครับเป็นคลิปสลักนะครับสลักล็อกคลิปธรรมดาเราใช้มือ ออกได้เลยนะครับนี่เห็นไหม
ครับ
ครับอันนี้ตำแหน่งนี้ก็ออกตัวล็อก แล้วก็ ดึงได้เลยครับตัวนี้
เป็นชุดเบรดดัมตัวนี้เลยนะครับ
เป็นชุดเบสนะครับ เวลาขันเบสดำออกคล้ายๆน็อตนี่
3ตัว
5ตัวนี้ครับ
5ตัว5ตัว
คลายน็อต5ตัวนี้
ครับ
นะครับคลายออกเฉยๆนะครับคลายอย่าให้แล้วก็ดึงเบสออกได้เลย
ครับแล้วก็ใส่เข้าตัวใหม่เข้าไป
นะครับ ใส่ตัวใหม่เข้าไป
โอเค
วันนั้นก็ลองดูสลับอีกหน้าหนึ่งก่อนดูก่อนว่ามันใช้ได้ไหม
ครับ
นะครับถ้ามันไม่เหลืองหรือไม่เหนียวเงี้ยครับเราสลับอีกหน้าดูก่อนนะครับ
เราควรจะใส่แป้งไหมถ้าเราสลับ
ควรใส่นะครับทาแป้งตรงนี้ มุมขอบนี้มุมนี้นะครับ
เพื่อความลื่นในการ
ความลื่นของเราใส่ดำ
ใช่แต่ไม่ต้องใส่เยอะบางๆโอเค
ต้องใส่เยอะครับบางๆครับ
ต่อไปพี่วันประกอบคืน
ขอบคุณนะครับสลักตรงนี้นะครับนี่สลักตรงนี้
ครับ
ให้ใส่เข้าสลักตรงนี้นะครับ
โอเคครับ
ใส่ปุ๊บเนี่ยใช่ไหมข้างบนต้องสลักให้ตรงกัน
โอเค
ครับ แล้วตัวนี้นะครับให้ใส่เข้าร่องตัวนี้
ครับ
นี่ร่องเข้ารู
ครับ
แค่นี้นะครับแล้วก็คลิปล็อก เข้าแล้ว
เรียบร้อยครับ
นะครับ การใส่ตรงนี้นะครับ วางในตำแหน่งนี้นะครับ
สายไฟเข้าหาตรงด้านเดิมมันจะง่ายมันมี
ด้านเดิมนี่ครับมีล็อกอยู่ครับไม่มีล็อกอยู่
ด้านเดียว มีตัวล็อก
ล็อกเนี่ยล็อก มีล็อกสองฝั่งเข้าแล้วนี่ครับนะครับแล้วก็ขันน็อตนะครับ4ตัว
สองนะครับ
ใส่เข้าไปก่อนนะครับจะเพิ่งขันแน่นนะครับ
ครับ
แล้วค่อยมาขันแน่นอีกทีหนึ่ง ทะแยงนะครับ ทะแยง
พอตึงๆมือ
ตึงๆมือ
ครับ
นะครับ อันนี้ก็ ใส่สายไฟเหมือนเดิมเสียบสายไฟเข้า ไม่เสียบไม่ได้นะครับห้ามลืมเสียบไม่ได้นะครับตัวนี้ตัวหลอดเคลียร์ประจุนะครับ
โอเค
มีผลเรื่องภาพ
ขั้นตอนการใส่คืนนะครับอันนี้สำคัญ
เรา นะครับย กดำขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นร่องตรงนี้
นี่
ร่อง
ร่อง
นะครับลองดูอาจจะมีบ่านี้อีกอัน นะครับ
ร่องและบ่าอย่างนี้
ใช่ นี่ครับตรงนี้เข้าร่อง
เอาตัว เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่เข้าร่อง
ตัวนี้เข้าร่องมันจะมีตัวเนี่ยครับเข้าร่อง
นี่เข้าร่องเข้าร่อง อันนี้เข้าบ่านั่งบ่าแล้ว
ครับ
นั่งบ่าเสร็จค่อยๆขันค่อยๆไป นะครับ
ก็จะดังอันนี้เลยนะครับ
ปุ๊บเข้าเลยนะครับ
โอเค
นี่ก็ขันน็อตเหมือนเดิมนะครับ
เอา3ตัว
ใช่ขันตัวนี้ก่อนยึดโครงก่อน ตัวนี้จะมีเดือยนะครับนี่ดูตรงร่องเดือย
เดื อยขอดูที
เห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมมีสามเดือยเนี่ย
ครับ
ดูตรงร่องดำนี่ตัวนี้ นะจะมีสามเหลี่ยมสามบ่านะ
ให้ตรงบ่า
ต้องให้ตรงบ่านะครับ
แค่นั้นเอง คือถ้าไม่ตรงบ่ามันก็เข้าไม่ได้
เข้าตรงบ่าเข้าได้ครับแต่ว่ามันจะขันไม่สุด
อ๋อ
มันจะไม่ล็อกดำ อันนี้ก็จะใส่ปีก็คือตรงนี้ครับ
มีทริคไหมหรือไม่ก็ใส่ได้เลยตามคนอื่น
ใส่เลยเข้าบ่า บ่ามันเห็นไหม
ครับ
ตำแหน่งบ่า
ครับ
ใส่เข้าเลยตรงๆ แล้วก็บิดเข้า
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมอันนี้บล็อกบน primary กดตัวนี้นะครับกดไว้ เข้ารางบนแล้วค่อยเลื่อนเข้าไป
ตอนออกก็กด
นะครับ อ๋อกดออกนะครับ
ตอนเข้า
เข้าต้องกด
ก็กดเพื่อให้มันมี
ให้เป็นร่องให้ให้
ให้เป็นร่อง
ตัวกดล็อก
โอเค ครับเราใส่น้ำคืน
อันนี้ก็ขันน็อตพัดลมคืนหนึ่งตัว
โอเคนะครับ
นี่ก็เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับในการถอดชุดโครงดำนะครับแล้วก็เปลี่ยนเบสนะครับ ภายใน10นาทีนะครับไม่ถึง10นาทีประมาณ7-8นาทีของเครื่องรุ่นใหม่นะครับจริงๆแล้วเครื่องที่สามารถใช้ได้ก็จะเป็นพวกซีรีส์ที่เป็น62นะครับ62ก็
60 62
62 60นี่ก็คือเปลี่ยนเหมือนกัน 82 80หรือ85ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับหลักการเดียวกันหมดเลยนะครับทั้งเครื่องรุ่นกลางและรุ่นใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ
เหมือนกันหมดเลย รุ่นนี้จะง่าย
โอเครุ่นใหม่ก็จะง่ายอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะครับครับผม
ใช่